อย่าเพิ่งจ่าย ถ้าคุณเจอเลขนี้บนแบงค์ 20 เลขเศรษฐี เก็บไว้เป็นแม่เหล็กดูดเงินพกติดตัวไว้ รวยไม่รู้เรื่อง
ขอบคุณสำหรับการกดไลค์และติดตามช่องครับ หยุดก่อนครับ อย่าเพิ่งยื่นแบงค์20ใบนั้นให้แม่ค้า ลองพลิกดูเลขท้ายข้างหลังสักนิด เชื่อไหมครับว่า กระดาษสีเขียวมูลค่าน้อยนิดในมือคุณใบนี้ อาจจะเป็นตั๋วเงินที่เรียกทรัพย์ก้อนโตเข้ามาในชีวิตคุณก็ได้ มีคนจำนวนมากที่ชีวิตพลิกผันจากการเก็บธนบัตรขวัญถุงที่มีตัวเลขจักรพรรดิซ่อนอยู่ วันนี้ผมจะพามาเปิดตำราลับที่เศรษฐีหลายคนไม่เคยบอกใคร ว่าเลขท้ายแบบไหนที่ต้องเก็บไว้บูชา และแบบไหนที่ต้องรีบใช้ให้ไว พร้อมกับเจาะลึกไปถึงสมัยพุทธกาลว่า เงินน้อยสร้างเศรษฐีใหญ่ได้อย่างไร หลายคนมองข้ามธนบัตรใบละ 20 บาทครับ เพราะมูลค่ามันน้อย ซื้อข้าวจานเดียวยังไม่ได้เลย แต่คุณรู้ไหมครับว่า ในทางจิตวิญญาณและการเงิน ธนบัตรใบละ 20 คือราชาแห่งการหมุนเวียนครับ มันคือธนบัตรที่ถูกเปลี่ยนมือบ่อยที่สุด เร็วที่สุด และเข้าถึงคนทุกระดับชั้นมากที่สุด และที่สำคัญครับ สีเขียว สีเขียวคือสีแห่งความอุดมสมบูรณ์ สีของธาตุไม้ที่เจริญงอกงาม และสีของเหนี่ยวนำทรัพย์ การเริ่มต้นเก็บเงินขวัญถุงด้วยแบงค์20 จึงเป็นกุศโลบายที่ฉลาดที่สุด เพราะมันหาง่าย แต่การจะหาใบพิเศษนั่นแหละครับ คือความท้าทาย วันนี้เราไม่ได้จะมาคุยเรื่องการสะสมของเก่าหายากครับ แต่เราจะคุยเรื่องพลังงานตัวเลขที่ซ่อนอยู่ในเลขท้าย หรือเลขชุดของธนบัตรที่หมุนเวียนอยู่ในตลาดนี่แหละครับ ถ้าคุณเจอเลขที่ใช่ มันจะทำหน้าที่เหมือนแม่เหล็ก ดูดเพื่อนๆของมัน หรือธนบัตรใบอื่นๆ ให้เข้ามาในกระเป๋าต่างคุณ คุณเคยหยิบเงินมาดูไหมครับว่า เลข7หลักบนธนบัตรมันบอกอะไรเราบ้าง ตัวเลขแต่ละตัวมีพลังงานดาวนพเคราะห์สถิตอยู่ครับ แต่จุดที่เราจะโฟกัสกันแบบเนื้อเนื้อเน้นๆ คือ 2 ตัวท้ายและ 3 ตัวท้ายครับทำไมต้องดูเลขท้าย เพราะมันคือบทสรุปครับ เหมือนนามสกุลที่บอกตระกูล เลขหน้าคือการเริ่มต้น แต่เลขท้ายคือผลลัพธ์ที่จะตกอยู่กับเรา ถ้าเลขท้ายดี ปลายทางก็สวยงาม ในตำราเลขศาสตร์ที่ผสานกับความเชื่อโบราณ มีกลุ่มตัวเลขที่เรียกว่า เลขมงคลดูดทรัพย์ ที่ถ้าไปอยู่บนแบงค์20 เมื่อไหร่ ห้ามใช้เด็ดขาดครับ ให้พับเก็บใส่ช่องลับของกระเป๋าสตางค์ทันที เดี๋ยวเราจะมาไล่เรียงกันครับว่า มีเลขอะไรบ้าง ที่คุณอาจจะเผลอจ่ายค่ามอเตอร์ไซค์รับจ้างไปเมื่อเช้านี้ เลขตัวแรกที่ต้องกวาดสายตามาหาให้เจอคือเลข 8 ครับ โดยเฉพาะถ้าลงท้ายด้วย 8 หรือ 88 ในทางความเชื่อทั้งไทยและจีน เลข 8 คือเลขแห่งความร่ำรวยที่ไม่มีที่สิ้นสุด เป็นเลขของราหูในด้านดี คือความมั่งคั่ง ลาภลอย และเงินก้อนใหญ่ที่มาแบบไม่คาดฝัน มีแม่ค้าขายผลไม้คนหนึ่งชื่อป้าแต๋ว แกเล่าให้ผมฟังว่า แกเก็บแบงค์20ที่ลงท้ายด้วย 88 ไว้ใบหนึ่ง แกพับเป็นรูปสามเหลี่ยมใส่ไว้ในตะกร้าเก็บเงิน เชื่อไหมครับว่าตั้งแต่วันนั้นยอดขายแกทะลุเป้าตลอด ผลไม้เน่าเสียน้อยมาก เหมือนมันมีแรงดึงดูดลูกค้าให้เดินเข้ามา ใครที่มีอาชีพค้าขาย อาชีพที่ต้องหมุนเงิน ต้องเจรจาธุรกิจ ถ้าเจอแบงค์20ลงท้ายด้วย 8 ให้เก็บไว้เลยครับ มันคือเชื้อเพลิงชั้นดีที่จะทำให้กระแสเงินสดของคุณไหลลื่นไม่ติดขัด ต่อมาคือเลข 6 ครับ เลขนี้หลายคนชอบมาก เพราะดาวศุกร์เลข 6 คือเทพเจ้าแห่งความรัก ความสุข และโภคทรัพย์ครับ เงินที่มากับเลข 6 คือเงินที่มาด้วยความสุข เงินที่หาได้ง่ายๆ ไม่ต้องเหนื่อยเลือดตาแทบกระเด็น ถ้าคุณเจอเลขลงท้าย 65 หรือ 66 หรือ 69 นี่คือสุดยอดครับ โดยเฉพาะคู่ 65 นี้ คือคู่ทรัพย์คู่โชค เป็นเลขที่ผู้ใหญ่เมตตา ถ้าคุณทำงานประจำแล้วพกแบงค์20ลงท้ายด้วย 65 ไว้ในกระเป๋าเสื้อ เวลาเข้าหาเจ้านาย หรือไปเสนองานลูกค้า มักจะราบรื่นได้รับการสนับสนุน เลข 6 บนแบงค์20 จะเปลี่ยนเงินน้อยให้เป็นความสุขครับ เหมาะมากสำหรับคนที่รู้สึกว่าหาเงินได้เยอะแต่ไม่มีความสุข หรือเก็บเงินไม่อยู่ เลขนี้จะช่วยอุดรอยรั่ว และเติมความชุ่มชื้นให้หัวใจและกระเป๋าต่างครับ ถ้าใครสายมูแบบเน้นความมั่นคง ไม่หวือหวาแต่ยั่งยืน ต้องหาเลข 5 ครับ โดยเฉพาะเลขลงท้าย 45 หรือ 59 เลข 5 คือดาวพฤหัสบดี ตัวแทนของสติปัญญา ครูบาอาจารย์ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง มีเรื่องเล่าจากหนุ่มพนักงานออฟฟิศคนหนึ่ง แกเป็นหนี้บัตรเครดิตเยอะมาก หมุนเงินไม่ทัน แกไปเจอเคล็ดลับนี้ เลยลองหาแบงค์20ลงท้ายด้วย 59 มาเก็บไว้ แกบอกว่าทุกครั้งที่แกจะรูดบัตร หรือจะใช้จ่ายฟุ่มเฟือย แกจะเห็นแบงค์ใบนี้ในกระเป๋า แล้วเหมือนมีสติเตือนใจ จากที่เคยใช้เงินมือเติบ แกเริ่มคิดรอบคอบขึ้น เริ่มมองหาช่องทางหารายได้เสริม จนสุดท้ายแกปลดหนี้ได้หมด แกบอกว่าแบงค์ใบนั้นไม่ได้เสกเงินให้แก แต่เสกปัญญาให้แกบริหารเงินเป็น นี่แหละครับ ความศักดิ์สิทธิ์ของเลข 5 ขอคั่นด้วยเรื่องจริงจากพี่ชัยคนขับแท็กซี่ที่ผมเคยนั่งรถแก พี่ชัยแกโชว์แบงค์20ใบเก่าๆ ยับยับใบหนึ่งให้ผมดู เลขท้ายมันคือ 289 แกบอกว่า น้องเชื่อไหม ตั้งแต่พี่เก็บใบนี้ไว้ พี่ไม่เคยขับรถเปล่าเลย แกเล่าว่า วันนั้นผู้โดยสารทอนเงินมาให้ แกเห็นเลขสวยดี เลยเก็บไว้ไม่ยอมใช้ วันรุ่งขึ้น มีฝรั่งแหมรถแกไปพัทยา ได้เงินก้อนโต หลังจากนั้นงานก็เข้าตลอด รถไม่เคยเสียหนักๆ เลย เลข 289 นี่คือเลขหงส์ครับ เป็นเลขแห่งอำนาจบารมีและเงินก้อนโต สำหรับพี่ชัย แบงค์20 บาทใบนั้น มีค่ามากกว่าธนบัตร1,000 บาท เพราะมันคือเครื่องรางที่สร้างความมั่นใจให้แกทุกเช้าที่สตาร์ทรถ จะไม่พูดถึงเลขนี้ไม่ได้เลยครับ เลข 9 เลขแห่งความก้าวหน้า และสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง ถ้าแบงค์20 ของคุณลงท้ายด้วย 9 โดยเฉพาะ 99 หรือมีเลข 9 เยอะๆ ในแถว เก็บไว้เถอะครับ ห้ามใช้เด็ดขาด เลข 9 คือการมีbackup ที่ดีครับ ไม่ว่าคุณจะทำอะไร จะมีแรงหนุนที่มองไม่เห็นช่วยผลักดัน ยิ่งถ้าเป็นแบงค์20 ที่มีรูปพระมหากษัตริย์ ซึ่งเป็นสมมุติเทพอยู่แล้ว พลังบารมีจะยิ่งทวีคูณ ใครที่รู้สึกว่าชีวิตติดขัด ทำอะไรก็เหมือนโดนขัดขา ลองหาแบงค์20 ลงท้ายด้วย 9 มาใส่กระเป๋า แล้วตั้งจิตอธิษฐานขอพรดูครับ มันเหมือนเราพกเสาสัญญาณที่เชื่อมต่อกับครูบาอาจารย์ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ติดตัวตลอดเวลา ฟังเรื่องตัวเลขมาเยอะ ลองมาดูมุมมองทางธรรมในสมัยพุทธกาลกันบ้างครับว่า เงินน้อยสร้างตัวได้จริงหรือ มีชาดกเรื่องหนึ่งชื่อ จุลเศรษฐีชาดก หรือเศรษฐีหนูตาย ชายหนุ่มคนหนึ่ง ยากจนมาก มีทุนตั้งต้นเพียงแค่หนูตายตัวเดียว เปรียบเหมือนแบงค์20 บาทของเรานี่แหละครับ เขาเอาหนูตายไปขายให้คนเอาไปเลี้ยงแมว ได้เงินเล็กน้อย แล้วเอาเงินนั้นไปซื้อน้ำอ้อยแจกคนเก็บดอกไม้ แลกกับดอกไม้ แล้วเอาดอกไม้ไปขายต่อ เขาหมุนเงินจากทุนที่แทบเป็นศูนย์ จนกลายเป็นมหาเศรษฐีได้ ไม่ใช่เพราะปาฏิหาริย์ แต่เพราะปัญญาและความช่างสังเกตครับ แบงค์20ที่เราเก็บไว้ ก็เหมือนหนูตายตัวนั้น ถ้าเราเห็นคุณค่าของมัน เก็บมันไว้เป็นเงินขวัญถุง เพื่อเตือนใจให้เรารู้จักต่อยอด มันก็กลายเป็นเงินล้านได้ครับ ในสมัยพุทธกาล คนโบราณเขามีความเชื่อเรื่องเงินก้นถุง หรือเงินเชื้อครับ เขาเชื่อว่าเงินทองมีชีวิต มันต้องการเพื่อน ถ้าเรามีเงินเชื้อนอนนิ่งๆ อยู่ในถุง มันจะเรียกเพื่อนฝูงให้ตามมา
การที่เราเก็บแบงค์20เลขสวยไว้โดยไม่ใช้ คือการกุศโลบายในการสร้างวินัยครับ มันเป็นการบอกจิตใต้สำนึกว่า ฉันมีเงินเหลือนะ ฉันไม่ได้ถังแตก ความรู้สึกว่ามีนี่แหละครับสำคัญมาก ถ้าเปิดกระเป๋ามาแล้วว่างเปล่า จิตจะตก รู้สึกขาดแคลน แต่ถ้าเปิดมาแล้วเจอแบงค์20พับไว้อย่างดี จิตจะชื้นขึ้นมาว่า อุ่นใจยังมีเงิน พลังงานความอุ่นใจนี้จะดึงดูดทรัพย์ครับ
แล้วจะเก็บยังไงให้ขลัง ไม่ใช่ยัดยัดไว้จนยับยุยี่นะครับ การปฏิบัติต่อทรัพย์บ่งบอกถึงความเคารพต่อทรัพย์ มีวิธีพับที่นิยมกันคือ พับสามเหลี่ยม หรือพับรูปหัก รูปหัวใจ แต่เคล็ดลับที่ง่ายที่สุดคือ พับให้เห็นตัวเลขมงคลนั้นชัดเจนครับ แล้วแยกใส่ช่องซิป หรือช่องที่ไม่ได้หยิบใช้ปนกับเงินอื่น หันหัวธนบัตรเข้าหากระเป๋า เหมือนเรียกเงินเข้าบ้าน อย่าหันหัวออก การจัดระเบียบกระเป๋าสตางค์ให้แบงค์เรียงกันสวยงาม ไม่กลับหัวกลับหาง เป็นการจัดฮวงจุ้ยกระเป๋าสตางค์ครับ เมื่อที่อยู่สะอาด เงินทองก็อยากมาอยู่ด้วย มีเลขดีก็ต้องมีเลขที่ต้องระวังครับ ถ้าแบงค์20 ของคุณลงท้ายด้วย0เช่น 00 หรือ 10 0 ปิดท้าย ตามตำราว่ามันคือความสูญเปล่าหรือรั่วไหล หรือเลขคู่ศัตรูอย่าง 67 หรือ 76 อันนี้เป็นเลขแห่งความขัดแย้ง เหนื่อยยาก เก็บเงินไม่อยู่ ถ้าได้มาแนะนำว่าให้รีบใช้ครับ เอาไปทำบุญ หรือเอาไปซื้อของใช้จำเป็น เพื่อให้มันหมุนเวียนออกไป ไม่ต้องเก็บไว้เป็นขวัญถุง แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ อย่าเพิ่งรังเกียจมันนะครับ เงินก็คือเงิน มีค่าเสมอ เพียงแต่ในหน้าที่ของเงินก้นถุง เราเลือกตัวที่พลังงานดีที่สุดมาทำหน้าที่แม่ทัพ ส่วนตัวอื่นก็ให้เป็นทหารเลวออกไปจับจ่ายใช้สอยตามหน้าที่ครับ แบงค์20 เลขสวยจะเป็นแค่กระดาษเปื้อนหมึก ถ้าคนถือไม่มีบุญบารมีรองรับครับ ย้อนกลับไปสมัยพุทธกาลท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีผู้มั่งคั่ง ท่านไม่ได้รวยเพราะสะสมเลขสวย แต่รวยเพราะทานบารมีครับ ดังนั้นเมื่อได้แบงค์เลขสวยมาแล้ว ให้ถือแบงค์นั้นไว้ พนมมือ แล้วตั้งจิตอธิษฐานว่า ขอให้เงินใบนี้เป็นสื่อนำพาโภคทรัพย์มาสู่ข้าพเจ้า เพื่อที่ข้าพเจ้าจะได้นำไปสร้างบุญบารมีสืบไป จากนั้นให้มันทำบุญหยอดกระปุก หรือโอนเงินบริจาคแม้เพียงเล็กน้อย ให้กระแสบุญมันไหลเวียนผ่านตัวเรา แบงค์ขวัญถุงนั้นจะกลายเป็นวัตถุมงคลมีชีวิตที่ทรงพลังทันทีครับ
มีเรื่องเล่าของน้าสมแม่ค้าขายข้าวแกง แกเล่าว่าวันนั้นแกไม่มีเงินทอนลูกค้า แกเกือบจะควักแบงค์20ขวัญถุง เลขท้าย 789 ที่ลูกชายให้ไว้ออกมาทอนแล้ว แต่ใจมันกระตุกครับ แกเลยบอกลูกค้าว่า แป๊บหนึ่งนะลูก เดี๋ยวป้าไปแลกเงินเซเว่นมาทอน
แกยอมวิ่งไปแลกเงิน กลับมาทอนลูกค้า พอลูกค้าไปแล้ว แกมานั่งหอบแล้วลูบแบงค์ใบนั้นบอกว่า เกือบไปแล้วนะเรา เชื่อไหมครับ เย็นวันนั้นมีคนมาเหมาแกงหม้อใหญ่ไปเลี้ยงงานศพ แกได้กำไรเป็นพันน้าสมบอกว่า ถ้าป้าเอาใบนั้นทอนไป ป่านนี้ป้าคงนั่งตบยุง มันอาจจะเป็นความบังเอิญครับ แต่สำหรับน้าสม มันคือปาฏิหาริย์ของการยั้งคิดและรักษาของครับ หลายคนเริ่มเครียด ค้นทั้งกระเป๋าแล้ว ไม่มีเลข 8 หรือ 9 เลย มีแต่เลขอะไรก็ไม่รู้ ไม่ต้องตกใจครับ ถ้าหาเลขท้ายสวยๆ ไม่ได้ ให้ดูผลรวมครับ เอาเลขท้าย 2 ตัวหรือ 3 ตัวมาบวกกัน ให้ได้ผลลัพธ์เป็นเลขมงคล เช่น ลงท้าย 34 3บวก4เท่ากับ 7 อาจจะเหนื่อยนะครับ แต่ถ้าลงท้าย 14 1บวก4เท่ากับ 5 ปัญญา หรือ 24 2บวก4เท่ากับ 6 เมตตามหานิยม ก็ใช้ได้เหมือนกันครับ และที่สำคัญที่สุดคือ ความรู้สึกแรกครับ ถ้าคุณจับแบงค์20 ใบไหน แล้วรู้สึกถูกชะตา รู้สึกชอบใบนี้เป็นพิเศษ แม้เลขจะไม่สวยตามตำรา ก็เก็บไว้ได้ครับ เพราะนั่นคือลางสังหรณ์ส่วนตัวของคุณที่จูนติดกับเงินใบนั้น อาจจะฟังดูแปลกครับ แต่การมองแบงค์20 ก็สอนธรรมะได้ครับ ในสมัยพุทธกาลพระพุทธองค์สอนให้พิจารณาความไม่เที่ยง เงินทองเป็นของนอกกาย ตายไปก็เอาไปไม่ได้ แม้แต่แบงค์ขวัญถุงที่เราหวงนักหวงหนา การเก็บเงินขวัญถุงจึงไม่ควรเก็บด้วยความยึดติดหรืองมงาย แต่ให้เก็บด้วยความมีสติ รู้ว่านี่คือเครื่องมือในการดำรงชีวิต และเป็นเครื่องเตือนใจให้ขยันหมั่นเพียร ถ้าวันหนึ่งเราตกอับ ไม่มีข้าวกินจริง ๆ แบงค์ขวัญถุงใบนั้นแหละครับ คือฮีโร่ที่เราต้องงัดออกมาใช้เพื่อรักษาชีวิต นั่นคือหน้าที่สูงสุดของมันครับ คือการช่วยเราในยามคับขัน มีเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งคือ การให้แบงค์20 เลขสวยเป็นของขวัญครับ ในงานบวช งานแต่ง หรือให้ลูกหลานปีใหม่ แทนที่จะให้เงินเยอะๆ ลองให้แบงค์20 เลขสวย เช่น ลงท้าย 99 หรือ 88 ที่เราคัดมาแล้ว บอกเขาว่า นี่คือเงินขวัญถุงนะ เก็บไว้ให้ดี ขอให้รวยๆ การให้แบบนี้ ผู้ให้จะได้บุญจากการให้กำลังใจ ผู้รับก็จะรู้สึกดีใจ และเห็นคุณค่ามากกว่าจำนวนเงิน เป็นการสูงต่อพลังงานบวกครับ ยิ่งเราให้ความโชคดีออกไป ความโชคดีก็จะยิ่งสะท้อนกลับมาหาเรา เป็นกฎแห่งกรรมที่เที่ยงตรงเสมอ แท้จริงแล้วแบงค์20เลขสวย ไม่ได้เสกเงินล้านให้เราโดยตรงหรอกครับ มันคือกุญแจที่ไขเข้าสู่จิตใจที่มั่งคั่งของเราเอง เมื่อเราเริ่มใส่ใจรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ อย่างเลขท้ายธนบัตร แปลว่าเราเริ่มใส่ใจเรื่องการเงินแล้ว เมื่อเราเริ่มเก็บเงินก้นถุง แปลว่าเรามีวินัยการออมแล้ว และเมื่อเรามีความสุขกับการสะสม แปลว่าเรามีทัศนคติที่ดีต่อเงินแล้ว ลองเปิดกระเป๋าสตางค์ของคุณดูอีกทีสิครับ มีแบงค์20ใบไหนที่ลงท้ายด้วย 8 9 5 หรือ 6 ไหม ถ้ามียินดีด้วยครับ คุณมีเชื้อเศรษฐีอยู่ในมือแล้ว เก็บมันไว้ให้ดี พับให้สวยงาม แล้วบอกกับมันว่า พาเพื่อนมาเยอะๆนะ แต่ถ้ายังไม่มีก็ไม่เป็นไรครับ วันนี้พรุ่งนี้ลองสังเกตเงินทอนให้ดี โอกาสและความโชคดีมักซ่อนอยู่ในสิ่งเล็กๆ ที่คนอื่นมองข้ามเสมอ ขอให้แบงค์20นำทางให้คุณพบกับความมั่งคั่ง ทั้งทางทรัพย์สินและทางจิตใจ ขยันหา รักษาดี มีกัลยาณมิตร และใช้ชีวิตไม่ประมาท นั่นคือคาถาเศรษฐีที่ขลังที่สุดครับ ขอให้ทุกท่านรวยๆ เฮงๆ สวัสดีครับ